การต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับอยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับ แล้วก็ แฟนคลับ FC ครับทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับก็ มี พัสดุส่งมาให้นะครับผมเป็นของคุณ อาชิรสวัสดิ์นะครับ ปัญญาวงศ์นะครับผม ก็เป็น พัสดุนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เป็นยานะครับผม ยาเพื่อจะมารักษาให้พ่อใหญ่นะครับผม เพราะว่าที่โครงการของเรานะครับ ยาของที่ผู้ใหญ่ใช้หมดนะครับผม เลยท่านก็เลยส่งมาให้นะครับ เพราะว่า ยาที่ผู้ใหญ่ใช้เขาใช้กันเยอะนะครับผม แล้วก็โครงการของเราสั่งเยอะนะครับผม ก็ประมาณเดือนกว่าแล้วยังไม่ได้นะครับ ก็เลยผู้ใหญ่ใจดีครับจากคุณอาชิรสวัสดิ์ท่านส่งมาให้นะครับผม เดี๋ยวมาดูข้างในว่ามียาอะไรบ้างนะครับผม นะครับยาโอ้โห นี่ครับ ยาอะไร ภาษาอังกฤษครับผมอ่านไม่ค่อยจอครับผม
มีภาษาไทยด้วยควาเลน
<laughs> ไหน
ฝั่งนี้จ้ะฝั่งนี้
โพลิซินนะครับเป็นยาโพลิซินนะครับผม ถ้าเป็นข้อหมอก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ ของโครงการโรงพยาบาลเรา
ค่ะ ที่เราใช้ทุกวันค่ะก็จะเป็น
นี่ครับ แบคตาซิน
แบคตาซินค่ะ
ครับ ใช้สำหรับรักษาแผลที่เกิด จากอาการติดเชื้อเช่นแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกแผลสดแผลเรื้อรังครับผม
อ๋อก็เป็นตัวยาชนิดเดียวกันนะคะ
เดี๋ยวจะเปิดดูใช่ไหมครับ
ว่าคน อาจจะ คนละบริษัทค่ะ
แต่ตัวยาเดียวกันเราก็สอบถามคุณหมอบอกว่าใช้ได้ครับ นี่นะครับเปิดดูครับเหมือนกันไหม แกะให้ดูครับผม
ผู้ใหญ่ก็
โอ้
อ่อนแล้วค่ะเขย่าโซ่แล้ว
เหมือนกันครับสีเหมือนกัน
ค่ะเป็นตัวยาเดียวกันค่ะ
นี่ครับ
เพียงแต่คนละบริษัทนะคะ
ครับ เป็นครีมสีเหลืองเหมือนกันนะครับแต่คนละบริษัทนะครับผม
เป็นครีม ตัวยาวจะเป็นขี้ผึ้งนะคะ จะ
ครับ
ป้องกันการติดเชื้อค่ะ
ครับผม
ที่เราใช้ทุกวันนะคะ หลังจากที่ล้างแผลเสร็จ เราก็จะใช้ขี้ผึ้งนะคะ ใส่ที่ผ้าก๊อซ
ท่านก็ส่งมาให้กี่กล่องเนาะ
เยอะมากเลยค่ะ
2
เพราะช่วงนี้ยาขาดแคลนค่ะ
3 4 5 6 7 8 9 10 กล่องพอดีนะครับผม นี่ครับ โอ้ใช้ได้หลายเดือนนะครับผมเนี่ย
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณ คุณชิรศักดิ์มากๆเลยนะครับผม
ที่รักแล้วก็เอ็นดูพ่อใหญ่นะคะ
ครับผมขอบคุณท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับ ก็ขออวยพรให้ท่านนะครับ จะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ร่ำรวยร่ำรวยครับเป็นเศรษฐีหมื่นล้านพันล้านครับรวยแล้วอีกรวยแบบไม่มีกำหนดนะครับผม วันนี้เราก็จะได้ ล้างแผลใส่ยาให้ผู้ใหญ่นะครับผมเพราะว่าเมื่อวาน ไม่มียานี้ใส่ครับก็ใส่ผ้าก๊อซไว้เฉยๆนะครับผมเมื่อวาน
เพราะว่ายาหมด
ครับยาหมดพอดีเมื่อวานหมดพอดีครับผม
เมื่อวานหมดเมื่อวานค่ะ
ครับพอดีครับผม
เมื่อวานควาเลนเปิด <laughs> กระปุกยาค่ะหมดเมื่อวานค่ะ
ครับไม่มีครับ หมดจริงๆครับไม่มีเลยครับนี่ ถามคุณหมอว่ายาจะมาวันไหนยาของโครงการก็คุณหมอว่าประมาณสิ้นเดือนนะครับผม สิ้นเดือนนะครับผม แต่คุณหมอก็ สั่งนานแล้วแต่ยังไม่ได้เนาะ
สั่งนานแล้วค่ะ
ครับผม เลยถามคุณหมอว่าจะได้ประมาณ สิ้นเดือนนี้แหละครับผมไม่รู้วันไหนครับผม โอ้แผลอ้อนกินหญ้าแล้ว เดี๋ยวจะเอาหญ้าให้แผลก่อนครับผม เป็นหญ้า FC ใจดีครับท่านสั่งมาให้นะครับนี่ครับ เป็นหญ้ามัดนะครับนี่ครับ กินดีมากเลยนะครับพ่อใหญ่
กินอาหารดีมากเลยพ่อใหญ่ ส่วนกล้วยก็ทยอยให้กินทุกวันค่ะ
นี่ดู หมดแล้วครับนี่ดูครับกิน
กล้วย <laughs>
หญ้านี่ไม่เหลือเลยครับในหญ้านี่กินดีมากเลย
กล้วยยังเหลืออยู่2เครือไม่ควานเลนก็ให้พ่อใหญ่กินทุกวันนะคะ
ครับ
ทยอยให้กินค่ะ
ครับ
เอากล้วยมาให้พ่อใหญ่ด้วย
ครับ
เหลืออยู่2เครืออยู่ค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นพันหญ้านะครับที่เราไปตัดนะครับ FC ครับนี่ ครับพันหญ้าที่ตัดกับควานเล็กกว่านั้นนะครับแล้วก็ ควานซุปลังคาเขียวนะครับได้ขนาดนี้นะครับแบ่งกันได้ขนาดนี้ครับ ก็ของเราก็จะ ซ่อมแซมครับแปลงหญ้าประมาณไร่กว่าๆนะครับผม แต่นี้ไม่พอแล้วครับผม แล้วก็จะเอา พันหญ้าของในแปลงหญ้าของเรามาใส่เพิ่มครับจะได้เต็ม แล้วก็จะสะสมหญ้า ที่โครงการเขาแจกด้วยนะครับผม
ก็พันหญ้าที่แจกด้วยค่ะ
ครับ นั่นก็เป็นอ้อยครับที่ FC ให้เมื่อวานนะครับอ้อยนั่นน่ะ นะครับอ้อยนี่ หวานๆนะครับ ที่เราพา FC ใจดีครับ อยู่บุรีรัมย์ครับพา ไปเที่ยวครับเมื่อวานก็เป็นไกด์ให้กับ FC นะครับผมท่านก็เลย สั่งให้พ่อใหญ่10 มัดนะครับอ้อยเมื่อวานนะครับผมขอบคุณท่านมากเลยนะครับทั้ง หญ้าอร่อยๆหวานๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ
พ่อใหญ่ว่ากินหญ้าแล้วขอของหวานหน่อยควานเลน
โอ้ของหวานนะครับเดี๋ยวจัดไปครับผม
มีของหวานด้วยนะพ่อใหญ่
รสชาติของหวานนะ
เอามีดมา ตัดให้พ่อใหญ่กินง่ายๆด้วย
ครับ แค่หยุดกินหญ้าเลยบอกว่าแค่กินของอร่อยมา
<laughs> กินของหวานต่อ <laughs> กินของหวานก่อน
อ๋อใจเย็นใจเย็นก่อน กินหญ้าก่อน
กินรวมมิตรพ่อใหญ่
เอา มารู้ไหม เอากินของอร่อยก่อนนะเนาะ อยากกินทีหลังเนาะ ไม่พ่อใหญ่นะของอร่อย เอา อร่อยอร่อย ฮะ คำใหญ่เลย
เอาไปถือไว้แล้วค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่จะกินช้า
นี่เรียบร้อยครับผม ฝนก็กำลังตกมาเมื่อคืนครับ FC
อีกประมาณกี่วันจะได้ปลูกควานเลนหญ้าของเรา
เดี๋ยว ของเรานะครับ พรุ่งนี้ก็พันหญ้ามาครับได้50 มัดครับ พันหญ้ามาครับก็สะสม พรุ่งนี้มะรืนนี้ครับผมปลูกพอดีครับ
รอปลูกพร้อมกันเลย
ครับมะรืนนี้ครับผม ก็จะได้ให้เสร็จ
เอาวางให้พ่อใหญ่หน่อยวางบนหญ้าให้พ่อใหญ่กินเลย
ภายในวันเดียวเลย เนาะ
ให้พ่อใหญ่กินเอง
แหมกินนะกินเลยกินเลย ไหนกินเลยครับ กินตัวไหนก่อน โอ้ กินกล้วยก่อนเนาะของหวานเนาะ ยากทีหลัง
กินของหวานก่อน
เนาะเห็นเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ให้ FC ทุกท่านนะครับรับชมกันพอสมควรแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่องพลายทองเงินด้วยนะครับ เพื่อได้เป็นกำลังใจครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผม ก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม ปราศจากโควิดนะครับผมก็กำลังระบาดนะครับ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับผม จากคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับน้องใหญ่แล้วครับหน่อย
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เสียงหน่อย เสียงอยู่ใส โอ้ยขายหน้าหมดเลยครับผม